เวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับผมในการ ใช้พรีโมเทคในการกำจัดศัตรูพืชเพลี้ยไฟนะครับผม และ ป้องกันโรคเชื้อรานะครับผมโดยใช้กับตันไตรโคเดอร์มา และควรผสมสารจับใบด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ ซึมเข้าสู่ใบพืช แล้วก็สัมผัสโดนตัวแมลงนะครับผม อธิบายเพิ่มเติมนะครับผมอัตราผสมพรีโมเทคนะครับผม 50 ml นะครับผมต่อน้ำ20 ลิตร ส่วนสารจับใบนะครับผมก็ 5-10 ml ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผม ไตรโคเดอร์มานะครับผม 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ละลายทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็แช่เชื้อไว้สัก 15 ถึง 30 นาทีนะครับผมก่อนนำไปใช้งานนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ